Okay, let's go.
บัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันเปิดตัวภาพลักษณ์แบรนด์ใหม่ อย่างเป็นทางการพร้อมเผยโฉม บัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันโฉมใหม่ ที่มาพร้อมดีไซน์เรียบเท่และทันสมัยสะท้อนตัวตนของคนรุ่นใหม่ ที่มีไลฟ์สไตล์หลากหลาย โดยเฉพาะสายช็อปที่มองหาความคุ้มค่า และประสบการณ์ในระดับพร้อมดึงนักแสดงสาวสุดฮอตเจนเย่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ช้อปปิ้ง พร้อมเผยเคล็ดลับการใช้จ่ายที่คุ้มค่ากับบัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันโฉมใหม่
เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ คุณเจนเย่เมธิกาจีรนรพัฒน์ค่ะ อ่า เจนเย่ เจนเย่ เจนเย่อยู่ไหนลูก เจนเย่ อ่า สวยมาก ว่าแล้วเชียวยังไม่มา เพราะว่าไปเดินสวยเดินช็อป เพราะว่า everything has a point นั่นเอง โอ้โห สวยจริงๆ ช็อปเสร็จแล้วมาได้เลยนะลูกนะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจนเย่อีกทีได้ไหมคะ มานู่นแหละเป็นคนที่อัปเดตเทรนด์ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช้อปปิ้งสินค้าหรืออะไรต่างๆ รวมถึงความคุ้มในการช้อปปิ้งต่างๆด้วย แต่ต้องบอกว่ายุคนี้ถ้าเป็นตัวแทนของ Gen Z ก็ต้องเจนเย่เท่านั้นจริงๆ และสีปากนะคะ ที่อยู่ดีๆ ก็โอ้โหทากันทั่วบ้านทั่วเมือง คนนี้ก็เป็นคนนำเทรนด์เช่นเดียวกัน แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่า เขาช้อปปิ้งยังไงให้นำเทรนด์แบบนี้ สวยมากเดินมาแล้วนะคะ สวยไหมคะสองท่าน สวยมากนะคะ สวยจริงๆ เดินทะลุจอออกมาเลย ขอเสียงปรบมือดังๆอีกทีได้ไหมคะ สวยมาก สวัสดีเจนเย่ครับ ฉันนั่งได้เลยครับ โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาล่ะ ถามคำถามแรกเลย ในฐานะคนที่ชอบ unbox เหมือนกัน ช็อปอะไรมาบ้างคะ sis เล่าซิ
หนูเล็งมาเยอะมากค่ะ มีรองเท้ากระเป๋าทุกอย่าง
เออ โอ้ตายแล้ว
เล็งไว้ไว้หมดแล้ว
แล้วก็คะแนน The วันเป็นไง
เนี่ยค่ะโฉมใหม่เลยนะคะบัตรเครดิตของ
อืม
The The One Central ค่ะนี่สวยมาก
สวย
สีเดียวกับชุดเลย
จริง ได้เห็นตัวจริงวันนี้สวยมาก
จริงค่ะสวยมาก
สวยทั้งตัวบัตรสวยทั้งเจนเย่ด้วย เออ สวยมากจริงๆนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นลืมเลย ให้เจนเย่สวัสดีทุกท่านก่อนนะคะ มัวแต่ตะลึง
เมื่อกี้คือรีบมามากเพราะว่าแอบช็อปอยู่ก็เลยมาช้าขอโทษด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนเจนเย่ค่ะ
เย้ วันนี้ต้องบอกว่ามีแฟนๆ มารอตั้งแต่งานยังไม่เริ่มเลยนะ เออ ต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยหยิบจับอะไรก็เป็นกระแสจริงๆนะคะ ปกติพี่ดาวอยากรู้เลย เห็นเดินช็อปอยู่อย่างนั้น ปกติไลฟ์สไตล์เราจริงๆแล้วเราเป็นสายช็อปหรือว่าเราเป็นสายกิน หรือว่าทั้งคู่
ทั้งคู่ค่ะ
ใช่ไหม
คือ พอทำงานมาเหนื่อยๆอะไรเงี้ยหนูก็แบบเอ้ยวันนี้ว่างอยากจะไปช้อปปิ้งอยากจะไปซื้อของเพราะเราหาหาแบบหาเงินมาเยอะเอ้ยไม่ใช่หาอุ๊ย
ถูกแล้วลูกถูกแล้วพูดไปตรงๆ ยุคนี้พูดตรงได้
ก็อะหาเงินมาได้ก็อยากจะเยียวยาตัวเองค่ะก็มาช้อปปิ้งมาซื้อของใช
อ่า ชอบคำว่าเยียวยา เพ่ราะว่า everything has a point เออ
ใช่ค่ะก็ชอบมาช็อปที่เซ็นทรัลนี่แหละเพราะว่ามีมีหลายแบรนด์ให้เลือกค่ะแล้วก็ชอบมากินด้วยชอบหาอะไรกินแถวนี้ค่ะ
อืม อืม ก็ที่นี่ก็คือตอบโจทย์หมดอยู่แล้ว แล้วก็แน่นอนก็คือใช้บัตรเครดิต Central The One ที่อยู่ในมือด้วย สวยมาก เป็นแดงแบบแดงมินิมอลแดงแบบถูกเฉด แดงแบบถูกต้อง วันนี้ก็คือแดงทั้งตัวเลยจริงๆนะคะ เอาล่ะ แล้วถ้าอย่างนั้นพี่ดาวขอแบบว่าถามนิดหนึ่ง ในฐานะที่เราเป็นลูกค้าบัตรเครดิต Central The One รู้หรือเปล่า sis ว่าบัตรเครดิต Central The One เขากำลังจะมีสิทธิพิเศษใหม่ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ ทราบไหมคะ
รู้สิคะเมื่อกี้พี่ๆเขามีกระซิบมาบอกแล้วค่ะใช่
อ่า
ว่าจะมีสิทธิ์เอ่อของ The One Dy- Dynamic Points ใช่ไหมคะใช่ก็จะมีได้คะแนน
อ่ะอ่ะใช่
The One สูงสุดถึง ยี่สิบ เท่าเลยค่ะ
ยี่สิบ เลยเหรอ
ยี่สิบเยอะมากๆก็จะใช้ได้แต่จะใช้ได้แค่วันเดียวนะคะก็คือ
อ๋อ
สิบห้า กรกฎาคมนี้ค่ะ
อืม ก็คือช็อปผ่านร้านค้าแบรนด์ใดก็ได้ที่แผนก Lux Gallery นะคะ ที่ Central ชิดลมเนาะ
ใช่
แล้วก็รวมถึงที่เราชอบหมวดสินค้าแบบ
Luxury
Luxury <laughs> ร้านค้าต่างๆนะคะ ในแผนก Contemporary Fashion ก็คือตามห้างสรรพสินค้า Central สาขาที่ร่วมรายการได้เลย ยี่สิบ เท่า
<laughs> เยอะมากเลยค่ะทุกคนต้องช็อปนะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครคุณแม่จะมาแซวหนูลูกช็อปเยอะก็ตอบเข้าไปว่าไม่
ไม่แม่มันมีสิทธิพิเศษเราต้องใช้ให้คุ้ม
ใช่ เพราะว่า everything has a point นะคะ ถูกต้องนะคะ แล้วก็เห็นเขาบอกว่าไม่กำหนดยอดใช้จ่ายขั้นต่ำ ไม่จำกัดสิทธิ์ด้วย
ใช่ค่ะไม่จำกัดสิทธิ์ด้วยคือทุกคนจะซื้อเท่าไหร่ก็คือใช้ได้ไปเก็บสะสมแต้มไว้ได้
นั้นแสดง อ่ะถ้าเยอะขนาดนี้นะแสดงว่าที่ไปช็อปช็อปเนี่ย อาจจะไม่ได้ซื้อเยอะเท่าไหร่ แต่ไปเล็งไว้ว่า สิบห้า กรกฎาคมจะช็อปอะไรบ้างถูกไหม
อาจจะทำเหมือนหนูอะวันนี้หาหนูเสร็จก็ไปเดินช็อปก่อนเลยไปเล็งว่าอุ๊ยอันนี้สวยอันนี้ต้องตำก็
เออ เออ
ไปจิ้มไว้ไปเล็งไว้ได้ค่ะ
อ่ะ เล็งไว้
เล็งไว้เล็งไว้
หรือว่าขอเบอร์เซลล์ไว้ก่อนได้เลยว่ามี list อะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็วันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ โอ้สูงสุดถึง ยี่สิบ เท่า เพราะฉะนั้นห้ามพลาดจริงๆ เดี๋ยวเราขออนุญาตแบบ wrap up ให้ทุกท่านที่สนใจกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราสามารถรับคะแนน The One ยี่สิบ เท่าได้เยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช็อปที่ร้านค้าแบรนด์ไหนก็ได้ อย่างที่บอกไปนะคะ ที่แผนก Lux Gallery แล้วก็รวมถึง Shoes Avenue ด้วยนะคะ อู้แต่ละรู้สึกรองเท้าขาดขาดช่วงนี้พอดีเลยนะคะ พี่ต้น พี่เต๋อน้องเจน
จัดเลย ไปไปหาใหม่ด้วยกันเลยไหมคะเสร็จงานเดี๋ยวไปซื้อใหม่
ใช่ไหมคะ รองเท้าดิฉันบอกว่าอืมเมื่อกี้ยังดีอยู่เลย <laughs> แต่พอเราได้ยินสิทธิพิเศษอะไรต่างๆ เราก็พร้อมช็อปนะคะ เพราะว่าก็คือ Shoes Avenue เนี่ยจะอยู่ที่ชั้นหนึ่งห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลชิดลม ไม่ว่าจะเป็นอุ๊ยฟังชื่อแบรนด์นะคะทุกท่านคะ Bulgari อ่า Christian Louboutin อย่างนี้ หรือว่าจะเป็น Dolce and Gabbana นะคะ Kenzo หรือว่าจะเป็นอย่างในโฆษณาอย่าง Loewe แล้วก็จะมี Marc and Marc นะคะ Missoni Gucci Roger Vivier นะคะ แล้วก็รวมถึง Sergio Rossi แล้วก็ Tod's แล้วก็แบรนด์อื่นๆ อีกเยอะแยะมากมาย รวมถึงช็อปที่แผนกเอ่อ Contemporary Fashion ชั้น สาม เฉพาะสาขาที่ร่วมรายการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาๆ Issey Miyake นะคะ Mulberry นะคะ Maison Maison Kitsune นะคะ Polo Ralph Lauren แล้วก็รวมถึง Boss แล้วก็ Club ยี่สิบเอ็ด ต่างๆ อีกมากมาย เฉพาะวันที่ สิบห้า กรกฎาคมเท่านั้น หยิบมือถือขึ้นมาแล้วตั้ง notification ไว้ได้เลยนะคะว่าวันที่ สิบห้า เราต้องมาเจอกันนะคะ แล้วก็จะบอกว่าไม่ใช่แค่ สิบห้า กรกฎาคมนี้วันเดียวนะคะ แต่ว่าตัว Dynamic Points ค่ะทุกท่านค่ะ เราจะเจอกันทุกวันที่ สิบห้า ของทุกเดือนเลย ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ได้ไหมคะ เจนนี่เราจะทำยังไงดี เราต้องวางแผนทุกวันที่สิบห้า
ต้องวางแผน ใช่เราอาจจะต้องวางแผนว่าวันที่สิบห้าจะบอกผู้จัดการไว้ว่าขอไม่รับงานค่ะหนูจะพักหนึ่งวันเพราะต้องมาช้อปปิ้ง
อ่า ทุบและทุบเท่านั้นเลยนะคะ จะเป็นแผนกไหนแบรนด์ไหนหรือร้านค้าไหนก็ได้นะคะ ในเครือ Central Group นะคะ บอกได้เลยว่าบัตรเครดิต Central The One เนี่ยเขาจัดเต็มเริ่มต้น สิบห้า กรกฎาคมนี้ก็ว้าวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนค่ะห้ามพลาดเลยจริง ๆนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวสุดท้ายให้เจนเย่พี่เต๋อแล้วก็พี่ต้นนะคะ ฝากเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิประโยชน์ใหม่ แล้วก็รวมถึงภาพยนตร์โฆษณาด้วยเดี๋ยวเริ่มต้นจากพี่ต้นก่อนก็ได้ค่ะ
ก็พูดไปเยอะแล้วนะครับ เรื่อง Dynamic Points ก็คือเป็นสิ่งใหม่นะครับ ก็ฝากไว้ในอ้อมใจของทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ คิดว่ามันเป็นอะไรใหม่ที่อยากให้ทุกคนได้รู้จักของความคุ้มค่าในการใช้จ่ายนะครับ และในขณะเดียวกันก็ enjoy lifestyle แบบใหม่ของเราด้วยนะครับ อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้เป็นเพียงแค่บัตรเครดิตนะครับ แต่เราพร้อมที่จะเติมเต็มในทุกมิติ และอยู่ในทุกจังหวะชีวิตของพวกคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ
คุณพี่ต้นนะคะ พี่เต๋อค่ะ
ก็ในฐานะผู้กำกับก็ขอบคุณที่ทาง ที วัน ชวนมาทำอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกเป็นโปรเจกต์ที่สนุกมาก แล้วก็ในฐานะลูกค้าแล้วกัน ก็รู้สึกว่า <laughs> ของมันของมันใหม่ของมันดีอะไรเงี้ยแล้วเราเหมือนโชคดีที่รู้ก่อนเพื่อนนะเพราะเราต้องทำโฆษณาอะไรเงี้ย
อืม เราก็จะเตรียมตัวได้ทันก่อนเพื่อน
ใช่เราก็จะเตรียมตัวก่อน
เออ
สองเดือนแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
<laughs> ประมาณนั้นครับก็คิดว่าเดี๋ยววันนี้หนังก็ออนด้วยก็รับชมกันให้สนุกแล้วก็มาช็อปกันได้
ครับผม
ครับ
เจนเย่คะ ในฐานะของคนรุ่นใหม่ ในฐานะของการที่เราเป็นนักช็อปแหละ เรามีไลฟ์สไตล์กินเที่ยวช็อปอะไรต่างๆ ชัดเจน แต่ว่าจะทำยังไงให้มันคุ้มค่า เออ ฝากเรื่องนี้กับทุกๆคนด้วยค่ะ
หนูว่าอันเนี้ยสำคัญมากเราหาเงินมาเนี่ยเราก็ต้องบริหารให้คุ้ม
อื ม
จริงๆค่ะแบบ
จริง
แต่เราก็ต้องสวยด้วย
อ้าว
แต่เราก็ต้องเก็บเงินเอ๊ะแต่อันนี้ก็คือครบจบใบเดียวเลย
เหนื่อยเลย เขาคิดมาให้แล้ว
เขาคิดมาให้เราแล้วก็คือเราก็ต้องลงทุนกับตัวเองแต่เราก็ต้องใช้ให้คุ้มค่าค่ะก็คือบัตรบัตรนี้
อืม อืม
The One คือจบเลย
ถ้าสมมติว่ามีใครมาห้ามเราช็อปเราจะพูดว่า
มันเก็บแต้มได้นี่ค่ะ
everything
is a point.
yeah เพราะฉะนั้นนะคะ มี point ใช้อะไรก็มีเหตุผลนะคะ เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้ง สาม ท่านในวันนี้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญทั้งสาม
เป็นไงบ้างคะ
ก็ตื่นวันนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะเป็นครั้งแรกที่ได้มาออกงาน แล้วก็แบบมามาในตัวแทนของแบบ feel เหมือนบัตรอะไรเงี้ยเราเป็นบัตรสีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือปกติชอบช็อปอยู่แล้วแล้วก็ใช้สิทธิ์อยู่แล้วเนี่ยก็แบบดีใจที่เขาเลือกเรามาเป็นแบบตัวแทน
เออเป็นยังไงบ้างบัตรครั้งนี้แบบทั้งสวยแล้วก็คนท่านแน่น
ใช่ บัตรสีสวยมากคือโฉมใหม่เขาเป็นสีแดงนี่เขาเขาก็บอกว่าอยากอยากจะได้สีตามบัตรหนูก็เลยแบบชุดนี้มาเลยค่ะตามบัตรแล้วก็เหมือนครั้งเนี้ยเขาจะเป็น Dynamic Point ซึ่งได้เอ่อคะแนน The One ถึง ยี่สิบ เท่าคือได้เยอะมากๆแต่ว่าจะได้แค่วันที่ สิบห้า ทุกทุกวันที่ สิบห้า แล้วเขาก็จะเปลี่ยนไปทุกๆเดือนอะไรเงี้ยใช่
เออ จริงมันสำคัญกับการช้อปปิ้งแล้วมีโปรมันไปด้วย
หนูว่าคือทุกคนอ่ะเขาช้อปปิ้งกันอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะถ้าช็อปแล้วแล้วเราได้สะสมแต้มด้วยอะไรเงี้ยมันก็คุ้มก็จะได้เอา point เงี้ยไปทำอย่างอื่นด้วย ซึ่งคุณแม่หนูอะก็จะทำอยู่ตลอดหนูก็ทำตามแม่ใช่ก็จะใช้ใช้สิทธิ์ให้เราคุ้มที่สุด
เออเรื่องแบบแต่ละครั้งคือต้องต้องคิดไตร่ตรองดี
ใช่ เพราะว่าอะอย่างบางทีเราเราเราอยากจะซื้ออะไรที่มันใช้หมายถึงก้อนใหญ่อะไรเงี้ยค่ะมันก็จะได้ point ยิ่งเยอะ มันก็จะยิ่งคุ้มกับเราเพื่อเอา point ไปลดหย่อนอย่างอื่น แล้วก็ไปใช้อย่างอื่นได้อะไรเงี้ย
ๆเออเพราะปกติเราเป็นคนช้อปปิ้งหนักขนาดไหน
ค่อนข้างปานกลางนะปานกลางละกันแต่ช่วงหลังๆไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมีเวลาช็อปค่ะแต่ว่าถ้าช็อปเนี่ยก็จะแบบพาพาที่บ้านไปช็อปด้วยพาคุณแม่ไปช็อปของเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ฝาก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 ไปนี้ฝากหน่อย
ค่ะก็อยากจะฝากบัตรบัตรเครดิต The One นะคะของเซ็นทรัลก็เอ่อเป็นโฉมใหม่เลยค่ะ ก็น่ารักมากๆสีแบบเนาะใครที่ชอบสีแดงเนี่ยคือต้องต้องชูน้องคนนี้กลับมาแน่นอนแบบทำให้กระเป๋าตังค์เราดูเก๋ด้วย แล้วก็ได้สิทธิ์คุ้มค่ามากๆค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
แล้วใครสนใจสมัครได้เลยเนาะ
ถ้าเหมือนเขาไม่มีไม่ไม่ต้องมีจ่ายขั้นต่ำแล้วก็ไม่จำกัดสิทธิ์เลยค่ะก็คือทุกคนมามารับบัตรได้เลยเอาไปใช้ได้เลย
เมื่อกี้บอกว่าที่เวลาช้อปปิ้งคือคิวฮอตมากช่วงนี้
ช่วงนี้หนักเพราะว่าถ่ายซีรีส์ด้วยค่ะก็ต้องถ่ายซีรีส์เสร็จแล้วก็แบบออกอีเวนต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอออันนี้ว่าชีวิตเปลี่ยนไปขนาดไหน
โหชีวิตหนูเปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยอาจจะแต่ก่อนนะคะก็คนรู้จักในระดับหนึ่งแต่ว่าตอนนี้พอพอส่งด่วนออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้หลายๆ target มากขึ้นได้ทั้งน้องๆได้ทั้งแบบหลายๆกลุ่มอะใช่ก็เป็นอะไรที่ใหม่ๆแบบเดินไปไหนคนก็จะแบบเรียกว่าเฉาอยู่เฉาอยู่เลย
จริงๆมันเหนื่อยไหมสิบปีที่เราต่อสู้มาจนถึงวันนี้
จริงๆหนูไม่เหนื่อยนะคะหนูแค่มองว่า เหมือนเราก็เหมือนไต่ค่อยๆไต่ไปอะค่ะแล้วก็เก็บประสบการณ์เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนนี้หนูก็มั่นใจในการแสดงมากขึ้นเพราะว่าเราก็ได้ผ่านประสบการณ์มาหลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มจากแบบเด็กมัธยมค่อยๆไต่ขึ้นมาตอนนี้ ก็ได้เล่นบทที่โตขึ้นท้าทายขึ้น
เออในที่ผ่านมารู้สึกแบบมันทำไมฉันแบบไม่เรียกเหมือนคนอื่นเคยมีไหมจริงไหม
ไม่เคยนะคะหนูแค่รู้สึกว่า เราเวลาของเราอาจจะยังไม่ถึงเออตอนนี้เราถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเป็นไงบ้างพอมาถึงแล้ว
ก็สนุกค่ะหมายถึงว่าหนูก็ เป็นคนที่ชอบมองโลกในแง่ดีมากกว่าหมายถึงว่าโอกาสมาแล้วก็เต็มที่กับทุกๆงานที่เข้ามาแล้วก็พอพอมีโอกาสเข้ามาเยอะค่ะ มันก็เหมือนก็ได้มีบทหลายๆบทที่เราแต่ก่อนเคยอยากเล่นแล้วก็เข้ามาแล้วก็เราก็เออก็ได้เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามีคนเสนอบทมาเยอะมากตอนนี้
ใช่ค่ะก็มีเสนอมาค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายด้วยก็เป็นช่วงที่เรากำลังแบบจริงๆใจเราอะอยากเล่นทุกเรื่องเลยเพราะเราชอบการแสดงอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็ก็ด้วยคิวด้วยอะไรก็ต้องเลือกต้องเลือกอะไร
เออมันต้องเลือกยังไงบ้าง
อย่างแรกเลยหนูจะดูบทก่อนว่าบทนี้เราเราเราชอบไหมเหมาะกับเราไหมแล้วก็ อะไรอะไรประมาณนี้ค่ะส่วนอย่างแรกคือหนูว่าหนูหนูว่าต้องอยากอยากเล่นไหมชอบไหมเหมาะกับหนูไหม
รู้สึกแบบว่าความแต่แบบก็แบบปั้งรู้สึกยังไงบ้าง
ฟังจริง <laughs> คือเหมือน พอตื่นมาอีกวันหนึ่งเหมือนประมาณสองสามวันนี่แหละค่ะมันเปลี่ยนมันขึ้นอย่างเงี้ยมันกราฟมันขึ้นมาเลยหนูก็งงๆตอนแรกหนูก็ยังตั้งตั้งรับไม่ทันหนูก็มีคุยกับพี่ไก่พ่วงกับ คุยกับพี่วันพี่เก้งค่ะว่าแบบ เออหนูหนูหนูต้องทำยังไงต่อดีคะหนูก็ขอขอคำปรึกษาอะไรเงี้ยก็มีหนังเข้ามาอย่างเงี้ยหนูก็จะให้ให้พี่ๆเขาช่วยสแกนช่วยดูปรึกษาตลอด
แสดงว่าเรื่องนั้นวันนี้ยังไม่ชินกับความดัง
ยังไม่รู้เลยค่ะว่าเหมือนหนูรู้สึกว่ามันมันจับต้องไม่ได้ก็เลยไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ว่าก็รู้สึกว่ามีงานเข้ามามีโอกาสดีๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดี
มันเป็นไงบ้างพอตอนนี้ใครเป็นคนรู้จักเรารู้สึกเป็นไงบ้างครับตอนนี้
มันก็หนูหนูดีใจเพราะว่าคนรู้จักเราด้วยผลงานค่ะเฮ้ยคนดูเรื่องส่งด่วนแล้วชอบชาวยูมากแล้วเห็นมีหลายคนก็เข้าบอกว่าแบบเออเรื่องนี้ให้แรงบันดาลใจมากๆเลยแบบพี่อยากจะเป็นหัวแถวอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าอ๋อแบบพอผลงานดีๆออกไปแล้วคนเขาเสพแล้วเขาแบบมันมีพลังบวกให้เขาค่ะมี passion ให้เขาขึ้นมาก็รู้สึกว่ารู้สึกดีมากๆในฐานะนักแสดง
เออเห็นบอกว่าไม่ใช่แค่งานในไทยงานต่างประเทศอีกเยอะแยะเลย
ใช่มีงานต่างประเทศติดต่อมาอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นช่วงที่ กำลังคิดอยู่เพราะว่าพอไปแล้วเราต้องไปนานแล้วเรากลัวว่างานที่อาจจะแบบกระทบที่นี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นความใฝ่ฝันอย่างหนึ่งตั้งแต่ตั้งนานแล้วว่าเราก็อยากจะไปเล่นหนังต่างประเทศ
มีมีกี่ประเทศที่ติดต่อมาคะ
โอ้ตอนนี้มีหนัง มีหนังจีนติดต่อมาแล้วก็มีหนังฮอลลีวูดค่ะแต่ก็ไม่ยังยังไม่ได้คุยรายละเอียดเยอะแต่ว่าก็ ที่จีนเนี่ยก็อาจจะได้ไปค่ะ
เออรู้สึกไงที่แบบเขาสนใจเราตรงนี้
เขาก็บอกว่าเขาดูเรื่อง Mad Unicorn แล้วเขาชอบมากค่ะก็ก็ดีใจที่มันเปิดโอกาสให้หนูด้วย แล้วก็มันเป็นอะไรที่หนูอยากทำตลอดเลยค่ะอยากอยากจะลองไปต่างประเทศถ่ายหนังดู
รู้สึกไงกับการที่แบบชีวิตเรามันจะ go inter ไปอีกขั้นหนึ่ง
ตอนนี้ยัง ยังงงอยู่ค่ะตอนนี้ยังแบบจับทางไม่ถูกว่าต้องรู้สึกยังไงแต่ว่าพอโอกาสมาเราก็อยากอยากจะทำอยากจะเล่น
ที่ได้ถามมันเขาเขาถึงอยากได้เราอยากเลือกเรา ได้ถามกันไหม
มัน ถามว่า ก็บอกว่าเขาดูดูเรื่อง Mad Unicorn เนี่ยแหละแล้วเขารู้สึกว่าเออแบบ เหมือนหนูก็ค่อนข้างหน้าใหม่สำหรับเขาแล้วก็อุ้ยเป็นคนที่พูดภาษาจีนได้ด้วยเขาก็เลยสนใจ เขาก็อยากได้คนที่ค่อนข้างแบบไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็พูดพูดภาษาจีนได้พูดไทยได้ด้วยพูดอังกฤษได้ด้วย
แล้วงานฮอลลีวูดเหรอคะ
อะฮอลลีวูดก็ หนูว่าน่าจะยากกว่าเพราะว่าเหมือนมันมันเจอ worldwide กว่าต้อง cast ต้องอะไรมากกว่าใช่ก็อาจแต่ก็มีโอกาสอย่างน้อยแบบหนูหนูได้ไป cast ให้เขาพูดแบบเห็นหน้าอะไรเงี้ยหนูก็พอใจแล้วอย่างน้อยเขาได้เห็นเห็นเราผ่านตา
มันได้มีประสบการณ์
ใช่เผื่อแบบเขานึกถึงเราว่าเอ้ยบทนี้น้องน้องเจนอาจจะได้อะไรเงี้ยก็อาจจะจิ้มมาอย่างน้อยให้เขาเห็นหน้าก็ happy แล้วค่ะ
รู้สึกที่เราปังไม่หยุด
โอ้ยก็รู้สึก happy ค่ะรู้สึกดี รู้สึกดีมากๆที่ ที่มีโอกาสดีๆเข้ามา
เราต้องพัฒนาตัวเองไงบ้างหลังจากนี้ต่อต่อไป
ใช่จริงๆช่วงนี้หนูว่าอยากจะเรียน acting เพิ่มมากๆก็ แอบมี plan ในใจว่าอยากจะไปเรียนต่างประเทศเลยแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าที่บ้านจะให้ไหมเพราะไปทีไปนานเหมือนกันนะคะ อยากอยากอยากจะไปเรียนสักแบบเป็นคอร์สสักสองสามอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะกับเก้าซีรีส์กับเก้าตอนนี้เป็นไงบ้างกระแสดีมาก
กระแสดีมากก็ใกล้ใกล้จบแล้วค่ะจริงๆล่าสุดแอบ spoil เรามีไปอัดเพลง cover กันเล่นๆก็เดี๋ยวน่าจะมีปล่อยเร็วๆนี้ค่ะ
รู้สึกไงกับว่าเคมีมันได้คู่นี้
จริงๆหนูว่าเราสองคนอ่ะค่อนข้างเหมือนกันมากๆก็เลยตอนแรกอาจจะแบบหาอยู่ว่าเออจะยังไงเพราะว่าทั้งคู่เป็นแบบค่อนข้างเงียบๆเหมือนกันนิสัยคล้ายๆกันค่ะจะเป็นคนพูดน้อยอะไรเงี้ยก็อาจต้องใช้เวลาปรับจูนแต่หลังๆแล้วก็ไปหากิจกรรมไปทำนู่นทำนี่ด้วยกันก็สนิทกันมากขึ้นตอนนี้ก็คือสนุกเลยค่ะคุยสนุกมาก
ตอนนี้คือแยกกันพูด
ตอนนี้ก็อยากกันพูดแล้วแล้วก็จะแบบมีอะไรก็ชอบส่งให้กันดูว่าแบบอันนี้ตลกดีเดี๋ยวเผื่อมีแบบไปไปโชว์แล้วโชว์เพลงนี้ก็ดีไหมแล้วก็จะคุยกันตลอดเลย
เราได้คิดแผนถึงการถึงงานโชว์ต่าง
ใช่แบบเราวางแผนไว้แล้วว่าแบบเอออยากอยากจะร้องเพลงนี้ด้วยกันอยากทำโชว์แบบแบบนี้ให้แฟนคลับได้ดูเลย
ๆเอออย่างเรื่องนี้มันจะแซ่บขนาดไหนบ้างคะ
โหหนูว่ามันจะแซ่บในแบบที่ทุกคนคาดไม่ถึงมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยหนูมั่นใจ แบบใหม่
แหม
<laughs> แบบใหม่แบบสับก็อาจจะต้องรอดูรอดูค่ะ
เรียกว่าเปลี่ยนที่เคยเห็นมาเลย
หนูว่า ลุคหนูเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนระดับหนึ่งหนูไม่ไม่เคยเล่น character อะไรแบบนี้มาก่อน หนูหนูรู้สึกว่าเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะ เข้าถึงง่ายสำหรับหนูนะคะบทในใน character ของหนูเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างแบบอิสระ freedom อะไรอย่างเงี้ยก็ improvise ได้เยอะ ก็จะเหนื่อยทางพี่ก้าวว่าเขาจะรับมือกับหนูยังไงในซีนก็จะสนุกตรงเนี้ยค่ะ
แล้วก็เหมือนเป็นคู่ปรับคู่กัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตอนแรกก็จะเป็นคู่กัดกันแล้วก็ตอนหลังก็แบบเออยังไง spark มันก็จะมีเรื่องเล่าในซีรีส์ค่ะว่าแบบจุดเปลี่ยนคืออะไร
เออเรียกว่าเตรียมเตรียมรับมือความต่างที่จะเข้ามารอบต่อไปนะครับ
มาได้อีกก็มาได้เลยค่ะสู้ รอรับ
อะไรคนหลายคนจำว่าเราเล่นของอะไรมันมันตังไม่หยุด
ไม่ค่ะก็จริงๆก็ไหว้พระปกติค่ะแล้วก็แบบทำบุญปกติอยู่แล้วทุกๆเดือนค่ะที่บ้านจะพาไปอยู่แล้วค่ะใช่ว่างๆคือถ้ามีมีช่วงไหนว่างๆก็จะแบบไปไปไกลหน่อยไปนั่งสวดมนต์หรือไปนั่งแบบกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่นานๆทีค่ะว่างก็จะไป แต่
นะครับตอนนี้คือไปไหนมาไหนแฟนคลับแน่นตลอดรู้สึกไงบ้างครับ
ความรู้สึก เหมือนก็รู้รู้สึกได้ว่ามีเพิ่มขึ้นมา มามากพอ มามากเหมือนกันก็ คือหนูว่าชอบชอบเจอแฟนคลับอยู่แล้วชอบพูดคุยกับเขาแบบบางคนมาจากจีนอะไรเงี้ยหนูก็ถามว่า มาอยู่นี่หรอแบบมาอยู่กี่วันหรือว่าแบบเดี๋ยวจะกลับไปเมื่อไหร่ก็ชอบชวนเขาคุยว่า เอออยากรู้ว่าอยากรู้ว่าเขามาหาเราแบบ ตลอดเลยอะไรเงี้ยก็อยากจะรู้ว่าเขาเขาลำบากไหมที่มาแล้วก็แบบมายังไงกลับยังไงอะไรเงี้ยค่ะแบบอยู่นานไหมก็ชวนเขาคุยถามเขาตลอด
แสดงว่าแฟนคลับต่างชาติเพิ่มขึ้นเยอะ
ใช่ค่ะแฟนคลับต่างชาติเยอะเยอะขึ้นเยอะเลย
เออเป็นไงบ้างแบบเราต้องพูดคุยแต่เวลาเขาเลย
เราก็เหมือนเป็นล่ามไปในตัวก็คือพูดภาษาไทยเสร็จปุ๊บเราก็ต้องแปลจีนให้แฟนคลับจีนฟังบางทีก็จะมีแฟนคลับจากแบบเวียดนามจากประเทศอื่นมาด้วยอย่างเงี้ยก็เป็นก็จะพูดภาษาอังกฤษแล้วจะมีแบบพวกมาเลย์อย่างเงี้ยค่ะก็มีก็ก็ speak อังกฤษกับเขาค่ะก็ชวนเขาคุย
เราจะมีอะไรบ้าง ผลงานอื่นตอนนี้ผลงานมันมีอะไร
อุ้ยก็อาจจะมี อาจจะมีงานเพลงบ้างค่ะมีติดต่อมาแต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงกำลังพูดคุยแล้วก็มีงานแสดงแน่ๆค่ะใช่
ฝากไปก่อนติดตาม
ค่ะก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่องรับรักออกแบบด้วยนะคะที่เล่นกับพี่ก้าวค่ะก็น่าจะได้ดูประมาณตุลาปีนี้ค่ะแล้วก็อาจจะมีงานเพลงงาน เอ็ม วี อาจจะมีหนังต่างประเทศก็รอติดตามได้เลยนะคะฝากด้วยค่ะ
โอเคค่ะที่สุดเลยครับ ทีนี้ผมเข้ามาแล้ว
<laughs>